ต่อไปตัวอย่างที่ห้านะ ผมกำลังจะอินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx ซึ่งในต้นเรื่องผมบอกไปแล้วว่าคุณจะกำหนด u เป็นอะไรก็ได้ ตามลำบากเลย u จะเป็น e กำลัง สอง x หรือจะเป็น cos สาม x dv ก็เป็นแล้วแต่ แต่คุณต้องกำหนดตัวนั้นเสมอ เพราะว่าข้อนี้ต้องอินทิเกรต by part สองรอบ โอเค มาทำเลยดีกว่า ผมกำหนดเลยให้ u เท่ากับ เดี๋ยวตัวต่อไปผมค่อยกำหนดเป็น u หนึ่งนะ เอ่อ ผมกำหนดเป็นตรีโกณแล้วกัน cos สาม x d ต่อไป dv เท่ากับ e กำลัง สอง x dx เพื่อป้องกันการสับสนผมเนี่ยจะอินทิเกรตง่ายหน่อย มันได้ตัวเดิม โอเค du ได้อะไรเนี่ย du ผม diff cos ได้ลบ sin แต่ปรากฏต้อง diff สาม x ด้วย ผมก็ได้เลขสาม เป็นสาม sin สาม x dx ไอ้สามนี่มาทีหลังนะ อ่า v ผมอินทิเกรตผมให้ u เป็น สอง x ข้างบน ผม diff สอง x ก็ต้องหารด้วยสอง มันต้องมีหนึ่งส่วนสองแน่นอน นี่ เสร็จละ จากอ้างเข้าไป อินทิเกรต u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ อินทิกรัล v du ใส่เลย เพราะฉะนั้นผมอินทิเกรตอะไรเนี่ย e กำลัง สอง x cos สาม x dx เท่ากับ u คูณ v คูณเข้าไปดิเนี่ย นี่ u คูณ v ป่ะหนึ่งส่วนสองเพื่อความสวยผมดึงออกมาข้างนอก เอ่อ e กำลัง สอง x cos สาม x ลบ อินทิกรัล v du คุณจะสังเกตนะนี่ อ่ะผมใส่ไปก่อนก็ได้ เพื่อป้องกันงง อ่ะ v du เป็นไรหนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x คูณกับลบสามอย่าไปต้องใส่วงเล็บนะ ถ้าไม่ใส่มันจะเหมือนลบเฉยๆไม่ได้นะ sin สาม x dx ตัวนี้ เลื่อนมาที่นี่เลย ทีนี้มันก็เหลือแค่จัดรูปอินทิเกรตนิดเดียวแค่นั้นหนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x cos สาม x ลบ สังเกตว่าหนึ่งส่วนสองกับลบสามเห็นไหม ผมดึงออกมาข้างหน้าเป็นบวกสามส่วนสองแล้วผมก็อินทิเกรต e กำลัง สอง x sin สาม x dx นี่ติดอีกแล้วนี่ นี่ผมให้ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งติดอีกแล้ว หลักการเมื่อกี้คุณกำหนด u ให้เป็นตรีโกณรอบต่อมาคุณก็ต้องกำหนด u ให้เป็นตรีโกณอีกรอบหนึ่งไม่งั้นมันจะทำไม่ได้ อยากทำเล่นไปลองทำดูอ่ะผมกำหนดในรอบสองจากผมอ้างมาจากหนึ่งนะ จะได้ นี่ผมตัดมาแค่สมการนี้ e กำลัง สอง x นี่ sin สาม x dx เนี่ย ผมจะทำจะได้ตัวเนี้ยให้ u หนึ่งเท่ากับผมให้ตัวเดิมเลยเนี่ย sin ให้เป็นตรีโกณ สาม x dv หนึ่งคือ e กำลัง สอง x dx เพราะฉะนั้น du หนึ่งเท่ากับผมก็ diff ดิ diff sin ได้ cos diff สาม x ด้วยจะได้เป็นสาม cos สาม x ส่วน v หนึ่งแน่นอนผมอินทิเกรตผมต้องให้ สอง x เป็น u หารด้วย สอง หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x เหมือนเดิม อ่า ทีนี้เพราะฉะนั้น เหมือนเดิมเลย อินทิเกรต e กำลัง สอง x sin สาม x dx เนี่ย เท่ากับ u หนึ่ง v หนึ่งนี่ uv หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x sin สาม x ลบ อินทิกรัล v du อินทิกรัล v หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x du สาม cos สาม x dx อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปบรรทัดข้างบน เหลือจัดรูปขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่นะ ผมลากมานะ อินทิเกรต e กำลัง สอง x เมื่อกี้นะ sin สาม x เมื่อกี้ เท่ากับนี่เลย หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x sin สาม x ทีนี้ผมก็จะดึง สามส่วนสอง ออกมาแค่นั้นเอง อินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx สังเกตว่ามันเริ่มสิ้นสุดแล้วคุณบอก เอ๊ะ ทำไมอ่ะ มันก็ยังไม่จบดิ เหมือนต้อง diff ต่อ ความเป็นจริงแล้วไอ้ตัวเนี้ยทั้งหมดนี่เลยนะ ผมเป็นสมการที่สองเนี่ย ตัวเนี้ยแทนในหนึ่งนี่ผมจะแทนในสมการที่หนึ่งจะได้อ่าแทนในสมการที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวกล้องซูมมาตรงนี้หน่อยนิดนึงนี่นี่คือสมการที่หนึ่งผมกำลังจะแทนในตัวนี้นี่ไอ้เมื่อกี้ผมจะแทนใส่เข้ามาโอเคแทนแล้วนะอินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx เนี่ยจะเท่ากับลากลอกสมการที่หนึ่งมาเลยหนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x cos สาม x บวกสามส่วนสองนี่แล้วคุณก็ยกตัวนี้มาดิใส่เข้าไปสังเกตว่าเอ๊ะทำไมต้องมาแทนเลยมันหน้าตาเหมือนโจทย์เรียบร้อยแล้วผมแค่เหลืออะไรย้ายข้างอ่ะใส่เข้าไปหนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x sin สาม x ลบสามส่วนสอง อินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx เดี๋ยว c นี่ผมบวกทีหลังเลยโอเคทีนี้เหลือแจกแล้วเนี่ยแจกเข้าไป สอง x cos สาม x บวก อันนี้กลายเป็นสามส่วนสี่แล้วนี่นี่นี่ผมแจกเข้าไปนี่ นี่แจกเข้าไปเนี่ย สามส่วนสี่ e กำลัง สอง x sin สาม x ส่วนตัวหลังเป็นเก้าส่วนสี่นะสามเนี่ยสามส่วนสองลบเก้าส่วนสี่อินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx ซึ่งไอ้ตัวนี้ติดอินทิเกรตอยู่ให้คุณกลับมาดูที่นี่นี่โจทย์หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย มันต่างกันแค่สัมประสิทธิ์แค่นั้นเอง dx ผมเอานี่เลยเก้าส่วนสี่เห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเดียวเลยเนี่ยเอามาบวกดิจะได้อะไรอินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx ตัวเนี้ยบวกกับ เก้าส่วนสี่นี่ผมทำละเอียดให้ดูเลยเนี่ยอินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx เท่ากับนี่ใส่ที่เหลือลอกหนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x cos สาม x บวกกับสามส่วนสี่ e กำลัง สอง x sin สาม x ทีนี้ดูผลบวกเนี่ยอันนี้คือเลขหนึ่งแหละเหมือนกับทั้งหมดเนี่ยอ่ะผมให้เป็นตัวตัวเดียวเนี่ยตัวตัว a อะไรก็ได้เนี่ยบวกเก้าส่วนสี่ a ผมจะบวกเลยนะด้วยความขี้เกียจ เอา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 หนึ่งบวกเก้าส่วนสี่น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 ี่จัดให้แล้วเนี่ยสุดๆแล้วเนี่ย สอง x cos สาม x dx พูดง่ายๆผมดึงแยกดึงตัวประกอบออกไปอ่ะมีตัวร่วมคืออินทิเกรตตัวนี้เหมือนกันเหลือหนึ่งบวกตัวเนี้ย อันนี้ก็ลอกไปด้วยความขี้เกียจ สาม x บวกสามส่วนสี่ e กำลัง สอง x sin สาม x อันนี้ก็บวกไปดิ คอรนอสี่ส่วนสี่เนาะเป็นสิบสามเนาะ สิบสามส่วนสี่อินทิเกรต e กำลัง สอง x cos สาม x dx อันนี้ก็ลอกไปฝั่งนี้ เนี่ยขี้เกียจก็ต้องลอก cos สาม x บวกสามส่วนสี่ e กำลัง สอง x sin สาม x ที่เหลือทำไงอ่ะผมก็แค่เอาสี่ส่วนสิบสามมาย้ายมาฝั่งเนี้ยสิบสามส่วนสี่เอาสี่ขึ้นมาคูณสิบสามมาหารเพราะฉะนั้นผมได้คำตอบแล้วเนี่ย e กำลัง สอง x cos สาม x dx เท่ากับสี่ส่วนสิบสาม อันนี้คุณจะคูณเข้าไปก็ตามลำบากเลยนะทีนี้แล้วแต่ผมขี้เกียจจัดแล้วเนี่ย cos สาม x บวกสามส่วนสี่ e กำลัง สอง x sin สาม x บทสุดท้ายอย่าลืมด้วยคุณต้องบวก c ในท้ายที่สุด จบแล้วข้อนี้ยาวลักษณะชี้กำลังกับตรีโกณจะเป็นในลักษณะแบบนี้แทบเสมอ ส่วนตัวอย่างอื่นๆจะเป็นตัวอย่างที่ว่าจะมองลำบากมองยาก ต้องทำโจทย์เรื่อยๆ แค่นี้แหละเดี๋ยวเจอตัวอย่างต่อไป